พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสระแอ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
สระแอ มีอยู่มากมายเด็ก ทั้งหลายเอาใจใส่ ดูให้ดี สระแอมีไม้หน้าสองรูปนี้ มามาดูสิแต่แท้แลมีสระแอ มงสะมงสะสะมงตะลุมตุมมง มงสะมงสะสะมงตะลุมตุมมง สระแอสระเสียงยาวเมื่อถึงคราวมีตัวสะกด ดูสดใส แต้มสีแดงกลางแจ้งแบ่งปันให้ ดูสินั่นไงแก้วแล้วแรงแปรงมีสระแอ มงสะมงสะสะมงตะลุมตุมมง มงสะมงสะสะมงตะลุมตุมมง
คุณครูมีสื่อการเรียนรู้เรื่องสระแอ เด็กๆอ่านตามกันนะคะ
การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระแอ น้องๆยังจำได้ไหมคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้คือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นเมื่อสักครู่นี้ คือสระแอ ลองออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ แอ สระแอ เป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เรามาลองฝึกเขียนรูปสระแอกันนะคะ สระแอ มีวิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าสระแอมีการแจกลูกอย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ แก คำว่าแก มาจากกอไก่ ผสมกับสระแอ สะกดว่า กอ แอ อ่านว่า แก แจ คำว่าแจ มาจากจอจาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า จอ แอ อ่านว่า แจ แอ คำว่าแอ มาจากออ่าง ผสมกับสระแอ สะกดว่า อ แอ อ่านว่า แอ แฉ แห คำว่าแห มาจากหอหีบ ผสมกับสระแอ สะกดว่า หอ แอ อ่านว่า แห แพ คำว่าแพ มาจากพอพาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า พอ แอ อ่านว่า แพ แล คำว่าแล มาจากลอลิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ลอ แอ อ่านว่า แล
ร่วมด้วยช่วยคิด
เขียนคำที่ได้จากการแจกลูกสระแอ และคำอ่านให้ถูกต้อง กอ แอ สะกดว่า อ่านว่า จอ แอ สะกดว่า อ่านว่า ชอ แอ สะกดว่า อ่านว่า หอ แอ สะกดว่า อ่านว่า ลอ แอ สะกดว่า อ่านว่า คำว่าแก มาจากกอไก่ ผสมกับสระแอ สะกดว่า กอ แอ อ่านว่า แก คำว่าแจ มาจากจอจาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า จอ แอ อ่านว่า แจ คำว่าแฉ มาจากชอชิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ชอ แอ อ่านว่า แฉ คำว่าแห มาจากหอหีบ ผสมกับสระแอ สะกดว่า หอ แอ อ่านว่า แห คำว่าแล มาจากลอลิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ลอ แอ อ่านว่า แล แจกลูกสะกดคำแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่นำมาแจกลูกสะกดคำกันนะคะ แก คำว่า แก หมายถึงคำใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วย ซึ่งเป็นผู้ที่สนิทสนม หรือผู้น้อย แจ คำว่าแจ หมายถึง กระชั้นชิด ไม่คลาด ไม่ห่าง เช่น พัดติดแม่แจ ไปไหนต้องไปด้วย แฉ คำว่าแฉ หมายถึง ตีแผ่ เปิดเผย แห คำว่าแห หมายถึง เครื่องจับปลา ถักเป็นตาข่าย ใช้ทอดแผ่ลงในน้ำ แล้วค่อยๆดึงขึ้นมา แพ คำว่าแพ หมายถึง ไม้ไผ่ หรือซุงที่ถูกมัดเรียงติดกันมากๆ ใช้เป็นพาหนะทางน้ำ แล คำว่าแล หมายถึง ดู มอง ให้น้องๆจับคู่คำกับความหมายให้ถูกต้อง แก หมายถึง คำ ก่อนจากกันวันนี้ เรามาทบทวนการแจกลูก สะกดคำสระแอกันนะคะ แก คำว่าแก มาจากกอไก่ ผสมกับสระแอ สะกดว่า กอ แอ อ่านว่า แก แจ คำว่าแจ มาจากจอจาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า จอ แอ อ่านว่า แจ แอ คำว่าแอ มาจากออ่าง ผสมกับสระแอ สะกดว่า อ แอ อ่านว่า แอ แฉ คำว่าแฉ มาจากชอชิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ชอ แอ อ่านว่า แฉ แห คำว่าแห มาจากหอหีบ ผสมกับสระแอ สะกดว่า หอ แอ อ่านว่า แห แพ คำว่าแพ มาจากพอพาน ผสมกับสระแอ สะกดว่า พอ แอ อ่านว่า แพ แล คำว่าแล มาจากลอลิง ผสมกับสระแอ สะกดว่า ลอ แอ อ่านว่า แล เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า เสียดายที่เวลาหมดเร็วจัง ไว้คราวหน้า จะเอาเรื่องเพื่อนลูกช้างมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เด็กๆ ฝึกอ่านและทบทวนการอ่านแตกลูกคำสระแอกันบ่อยๆนะคะ